ส่วนกรณีที่แกนนำผู้ชุมนุมเจาะพื้นที่สนามหลวงนะคะเพื่อปักหมุดคณะราษฎรนะคะล่าสุดทางฝ่ายกฎหมายของทั้งกรุงเทพแล้วก็กรมศิลปากรกำลังพิจารณาเอาผิดอยู่นะคะซึ่งโทษสูงสุดเนี่ยคือจำคุก10 ปีเลยค่ะ
ครับ
โฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยนะคะได้พูดถึงกรณีที่กลุ่มผู้ชุมนุมไปเจาะพื้นผิวท้องสนามหลวงเพื่อปักหมุดคณะราษฎรนะคะท่านบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของฝ่ายกฎหมายทั้งสองหน่วยก็คือทั้งหน่วยกรุงเทพมหานครที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลพื้นที่ท้องสนามหลวงรวมถึงกรมศิลปากรนะคะที่รับผิดชอบโบราณสถานด้วยถ้าหากว่าเข้าข่ายความผิดชัดเจนทั้งสองหน่วยงานนี้ค่ะเขาจะไปแจ้งความเอาผิดตามขั้นตอนนะคะในความผิดฐานทำให้โบราณสถานเสียหายเสื่อมค่าไร้ประโยชน์โทษจำคุกไม่เกิน10 ปีหรือปรับไม่เกิน1 ล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะซึ่งตอนนี้ทางตำรวจบอกว่ามีภาพและเสียงชัดเจนว่าใครทำความผิดบ้างและหลังจากนี้ค่ะจะเอาข้อมูลการกล่าวปราศัยพาดพิงมาพิจารณาว่ามีความผิดในข้อหาอะไรบ้างนะคะ
ดูแลงานสอบสวนนะครับพร้อมทีมพนักงานสอบสวนอีกประมาณ 40 นาย นะครับมอนิเตอร์ตั้งแต่เริ่มต้น นะครับเริ่มต้นมีการชุมนุมการปราศัยบนเวทีและข้างเวทีทั้งหมดนะครับมีการบันทึกภาพและเสียง นะครับหลังจากนี้ทีมพนักงานสอบสวนก็คงจะต้องเอาเทปเอาข้อมูลต่างๆที่ได้มานะครับมาพิจารณาว่าการ ปราศัยนะครับการให้สัมภาษณ์นะครับการกล่าวพาดพิงต่างๆเป็นความผิดอย่างไรหรือไม่อย่างไรนะครับและจากนั้นก็จะคงจะมีการดำเนินคดีถ้าการกระทำนั้นเป็นความผิดครับ
ทางด้านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะได้พูดถึงกรณีพลตำรวจโทภัคพงษ์พงษ์เพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเดินทางไปรับหนังสือข้อร้องเรียนจากผู้ชุมนุมนะคะว่าในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์พอรับหนังสือมาแล้วเนี่ยก็คงต้องว่ากันไปตามขั้นตอนธุรการตามลำดับนะคะก็ไปที่ตำรวจแล้วก็ส่งไปยังหน่วยงานที่รับหนังสือต่อไปโดยทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลไม่ใช่ตัวแทนสำนักงานองคมนตรีแต่อย่างใดส่วนการนัดการชุมนุมอีกครั้งในวันที่ 23 และ 24 กันยายนที่สภานะคะทางตำรวจก็จะติดตามและประเมินสถานการณ์ตามความเหมาะสม เหตุการณ์ชุมนุมเช่นนี้ค่ะเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดมีการจับกุมคนที่ทำผิดไปแล้วประมาณ30 รายส่วนความผิดที่เกิดขึ้นในการชุมนุมก่อนวันที่ 19 กันยายนและวันที่ 19 กันยายนก็ต้องมีการพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ เรื่องนี้นะฮะทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณอนุชาบุรพชัยศรีนะครับท่านเปิดเผยครับว่านายกรัฐมนตรีขอบคุณเจ้าหน้าที่และประชาชนที่ช่วยกันทำให้สถานการณ์เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับนอกจากนี้เจ้าหน้าที่รวมถึงประชาชนก็ได้หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าและการยั่วยุเพื่อไม่ให้เกิดความตึงเครียดโดยไม่จำเป็นนะฮะ
ค่ะ ขณะที่ทาง ผอ.กองโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรคนะคะคุณหมอโสพลเอี่ยมสิริถาวรท่านอยู่ในฐานะของตัวแทนกระทรวงสาธารณสุขไงใช่ไหมท่านก็เลยห่วงเรื่องของสุขภาพของผู้ชุมนุมคือเมื่อวานนี้ฝนตกด้วยคุณสุทธิวัฒน์ฝนก็ตกนะคะพักผ่อนก็พักผ่อนน้อยแถมสถานการณ์โควิดมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันหายไปจากโลกใบนี้ไงใช่ไหมฮะท่านก็เลยเป็นห่วงนะคะท่านบอกว่าไทยยังเสี่ยงสูงอยู่นะคะที่อาจจะมีผู้ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการแล้วก็ปะปนอยู่ในสังคมที่สำคัญกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยมีการรวมตัวของคนจำนวนมากทำให้อาจจะเกิดการแพร่กระจายของโควิด -19 หรืออาจจะเป็นโรคทางเดินหายใจเป็นหวัดเนี่ยได้ง่ายเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือทุกคนค่ะหลังจากที่กลับจากการชุมนุมแล้วเนี่ยให้เฝ้าระวังสังเกตอาการตัวเองจนครบ 14 วันแล้วก็วัดไข้ใส่หน้ากากแยกสำรับอาหารของใช้ส่วนตัวเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อรวมถึงหลีกเลี่ยงการใกล้ชิดกับ ผู้สูงอายุและคนที่มีโรคประจำตัวถ้าหากว่าคุณมีอาการไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกหรือว่าได้กลิ่นลดลงรสชาติไม่ค่อยจะรู้สึกอะไรแล้วเนี่ยนะคะก็ให้ไปตรวจวินิจฉัยที่โรงพยาบาลใกล้บ้านได้ทันทีนะคะ
ถึงแม้ว่าการชุม